สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ในวิชาศิลปะทัศนศิลป์ป.4 ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเฉลย บทที่ 2 ทัศนธาตุนะคะ เป็นหน้าที่ 8 กับหน้าที่ 9 แล้วก็หน้าที่ 10 นะคะ ในหนังสือแบบวัดนะคะ ในหนังสือแบบวัดเล่มเล็กๆ เล่มสีฟ้าส้มนะคะ หน้าที่ 8 ถึงหน้าที่ 10 นะคะ โอเค พร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มเฉลยกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันในหน้าที่ 8 นะคะ หน้าที่ 8 เนี่ย คำสั่งคือให้เด็กๆเนี่ยมองที่ภาพที่เขากำหนดให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกเนี่ยลงในวงกลมหน้าข้อความที่ปรากฏในรูปนะคะ ก็จะมี เรื่องเส้น สี รูปร่าง แล้วก็รูปทรงใช่ไหมคะ ก็คือทัศนธาตุนั่นเองนะคะ นี่คือการให้เด็กๆเนี่ยได้ลองแยกทัศนธาตุดูนะคะ มาเริ่มกันที่เส้นก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีเส้นอะไรบ้างนะคะ แล้วสีอะไรบ้าง ไปดูกันนะคะ นี่เลยข้อที่ถูกต้องนะคะ เริ่มกันที่เส้นนะคะ ก็จะมีเส้นโค้ง เส้นเฉียง เส้นตรง เส้นขดก้นหอยนะคะ ที่มีอยู่ในภาพนี้ ส่วนสีเนี่ย สีแดงนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีส้มนั่นเองค่ะ ส่วนรูปร่างนะคะ จะมีรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างวงกลม ในส่วนของรูปทรงเนี่ยจะมีรูปทรงกลม กับรูปทรงกระบอกนะคะ ที่มีอยู่ในภาพนี้ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมี 13 ข้อนั่นเองนะคะ ที่เป็นข้อถูก ถ้าใครตอบถูกเนี่ย ติ๊กเครื่องหมายถูกให้กับตัวเองที่หลังข้อความนั้นได้เลยนะคะ ต่อไป จะเป็นหน้าที่ 9 ถึงหน้าที่ 10 นะคะ งานนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของเส้นนะคะ เขาให้เขียนบอกว่าเส้นที่ปรากฏต่อไปนี้คือเส้นอะไร และให้ความรู้สึกอย่างไรนะคะ ในเรื่องของเส้นเนี่ยครูมีคลิปวิดีโอการสอนที่บอกทั้งชื่อของเส้นแล้วก็ ความหมายหรือเส้นเนี่ยให้ความรู้สึกอย่างไรไว้เรียบร้อยครบถ้วนเลยนะคะ ในคลิปวิดีโอเรื่องทัศนธาตุนะคะ หัวข้อเส้นนะคะ เด็กๆลองไปดูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูคำตอบในหน้าที่ 9 ถึงหน้าที่ 10 กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่เส้นแรกนะคะ เส้นแรกเนี่ยก็คือเส้นตรงแนวเฉียงนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวไม่อยู่นิ่ง ไม่มั่นคงนั่นเองนะคะ ข้อนี้เนี่ยถ้าใครตอบชื่อเส้นถูกให้ถูกได้เลยนะคะ ต่อไปเส้นต่อไปนะคะ ก็คือเส้นตรงแนวตั้งนั่นเองนะคะ ให้ความรู้สึก มั่นคง แข็งแรง หนักแน่นนะคะ ต่อไป เส้นนี้ก็คือเส้นขดก้นหอยนั่นเองนะคะ เขาจะให้ความรู้สึกไม่แน่นอนนะคะ หมุนวนสับสนนั่นเองนะคะ ต่อไป เส้นตรงแนวนอนค่ะ เส้นนี้คือเส้นตรงแนวนอนนะคะ เขาจะให้ความรู้สึกสงบนิ่ง ไม่เคลื่อนไหว แสดงถึงความกว้างนะคะ ต่อไปมาดูซิต่อไป เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ก็คือเส้นหยักนั่นเองนะคะ เขาจะให้ความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ไม่สงบนิ่ง รุนแรง แล้วก็เคลื่อนไหว ทุกคนตอบถูกกันไหมคะ งานในเรื่องของเส้นเนี่ยคำตอบมี ครบหมดเลยนะคะ ในคลิปวิดีโอ เรื่องของเส้นนะคะ คลิปวิดีโอเรื่องเส้นที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครได้เรียน ทางคลิปวิดีโอเรื่องของเส้น หรือได้เข้าเรียนในชั่วโมงเรียนออนไลน์เนี่ย จะรู้คำตอบทุกข้อเลยนะคะ เพราะว่าครูเนี่ย สอนทั้งเรื่องของชื่อเส้นแล้วก็ ความหมายความรู้สึกของเส้นแต่ละเส้นไว้เรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่ตรวจงานของตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยไปทำงานต่อในหน้าที่ 11 12 แล้วก็ 13 นะคะ พอทำ3หน้านี้เสร็จแล้วก็ไปทำแบบทดสอบท้ายบทที่ 2 นะคะ หน้าที่ 16 17 นะคะทุกคน หน้าที่ 11 เนี่ย จะเป็นในเรื่องของรูปทรงนะคะ ในเรื่องของรูปทรง ครูเนี่ย แอบบอกใบ้ เอาไว้ให้แล้วเห็นไหมคะ ทรงกรวย ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกรวย ทรงกระบอก แล้วก็ ทรงกลม แต่เด็กๆต้องไปเรียงเอาเองนะคะ ว่า ทรงต่างๆที่คุณครูเนี่ย ใบ้เอาไว้ให้แล้วเนี่ย ไปตรงกับภาพภาพไหนนะคะ ภาพที่เท่าไหร่ ในงานหน้านี้นะคะ ในงานหน้านี้เนี่ยเขาจะให้เด็กๆเนี่ย ใส่นะคะ ชื่อของภาพนะคะยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะคะ สมมุติภาพที่1ก็คือภาพกล่องนั่นเองนะคะ ภาพกล่องนะคะเด็กๆก็ดูซิว่ากล่องเนี่ยมีรูปทรงเป็นทรงอะไร เด็กๆก็เอาคำใบ้ของครูเนี่ยไปใส่ นะคะ ใน ช่องที่2นะคะ ต่อจากช่องของชื่อภาพนะคะ เขียนต่อกันเลยนะคะ ต่อไป หน้าที่12นะคะ ภาพหน้านี้เนี่ย งานหน้านี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของพื้นผิวละ เป็นในเรื่องของพื้นผิวแล้วนะคะ ในเรื่องของพื้นผิวเนี่ยจะมีถึงหน้าที่13เลยนะคะ มีทั้งหมด5ข้อ เขาให้เด็กๆมองที่ภาพนะคะ แล้วก็ ให้เด็กๆเนี่ยใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ว่าแต่ละภาพเนี่ยเขามีพื้นผิว เป็นยังไงนะคะ แต่เด็กๆลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่า หัวข้อที่เขาเขียนมาให้เนี่ยมีเรียบกับขรุขระใช่ไหมคะ แล้วก็อื่นๆ ถ้าเด็กๆมองที่ภาพแล้วรู้สึกว่าภาพนี้เนี่ย เขาเนี่ยมีพื้นผิวที่ไม่ได้เรียบ แล้วก็ไม่ได้ขรุขระ แต่เขามีพื้นผิวเป็นแบบอื่นที่เด็กๆพอจะ นึกออกนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกติ๊กที่อื่นๆ แล้วก็เขียนพื้นผิว ที่เด็กๆคิดเอาไว้เนี่ยลงไปนะคะ ในเส้นจุดเส้นประที่เขาเนี่ยมีเอาไว้ให้นะคะ เขียนเติมลงไปเลย ต่อไป จะเป็นแบบทดสอบท้ายบทนะคะ บทที่2 มีทั้งหมด10ข้อนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมรอบนะคะ ตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ บทแบบทดสอบนี้จะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ มีหน้าที่ 16 5 ข้อนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ 17 อีก 5 ข้อนั่นเองนะคะ โอเค ทำเสร็จแล้วนะคะ หรือตรวจงานให้ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งครู นะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะไปเริ่มเรื่องใหม่กันนะคะ โอเค วันนี้เนี่ยมีเท่านี้เลยนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ตั้งใจทำงานนะคะ โอเค วันนี้มีเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ